เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ยิ้มค่อนข้างจะบ่อยมาก แม่หรือพ่อมักจะชมว่าผมเป็นคนมีรักยิ้มและยิ้มเก่งอยู่เสมอ แต่พอโตมาการยิ้มของผมนั้นกลับทำให้คนรอบข้างกลับรู้สึกรังเกียจแล้วก็ตีตัวออกห่าง มันเปลี่ยนไปจากที่ผมเคยรู้สึกว่าการยิ้มจะทำให้ผมพบเจอแต่เรื่องดีๆ มันกลับให้ผลตรงกันข้ามซะอย่างนั้น ผมเลยเริ่มที่จะยิ้มน้อยลง เก็บอารมณ์มากขึ้น และไม่พูดไม่จากับใคร เก็บความรู้สึกเอาไว้กับตัวเอง แล้วก็บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร ผมยังมีความสุขดี จนกระทั่งผมได้มีโอกาสมาดูอนิเมะเรื่องหนึ่ง มันกลับทำให้ผมยังคงจำได้ว่าครั้งหนึ่งรอยยิ้มนั้น มีความหมายต่อผมมากขนาดไหน ขอต้อนรับสู่กล้องบันทึกความทรงจำอันแสนเจ็บปวดและแสนงดงาม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีมนุษย์ต่างดาวตัวสีชมพูอาศัยอยู่ที่ดาวแฮปปี้ ได้ออกเดินทางแจกจ่ายความสุขไปทั่วทั้งจักรวาลจนมาถึงดาวโลก และได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อชิซุกะจัง เรื่องราวสุดแสนจะสดใสแสนแฮปปี้และขมขื่นของหมึกน้อยสีชมพู และเด็กสาวผู้พานพบชะตากรรมที่จะเปลี่ยนผันเรื่องราวของเธอต่อจากนี้ และเขาไปตลอดกาล ตอนที่ผมเริ่มคิดไอเดียว่าจะนำเสนอแนวคิดและมุมมองต่างๆของทาโกปี้ออกมายังไง ผมแทบจะนึกไม่ออกเลยว่าจะเขียนมันออกมาหรือเรียบเรียงออกมายังไงดีจริงๆ เพราะผมไม่ได้ชอบทาโกปี้มากขนาดนั้นในตอนที่ดูจบ แล้วผมก็ไม่มี passion ที่จะทำกับมัน ผมแค่อยากทำมันส่งๆลงช่องตัวเอง แต่นั่นมันก็แค่เพราะผมไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไง ผมไม่เข้าใจความสนุกของทาโกปี้ว่าผู้คนสนุกกับทาโกปี้ยังไง หรือตัวเองสนุกกับทาโกปี้ตรงไหน ผมไม่เข้าใจว่าการถูกปี้มันทำให้มีความสุขยังไง และผมไม่เข้าใจว่าผมจะเขียนทาโกปี้ออกมาจากความรู้สึกจริงๆได้ยังไง โดยที่ผมไม่เข้าใจมัน แต่เพราะความไม่แน่ใจนั่นแหละที่ทำให้ผมกลับมานั่งคุยกับตัวเองว่าผมจะเอายังไงกับทาโกปี้ดี และสิ่งที่ผมเคยมี แต่มันกลับหายไปจริงๆในตอนที่ลองคิดกับทาโกปี้ใหม่ มันคือส่วนผสมบางอย่างที่ผมขาดไป และมันคือสิ่งนี้นี่เอง แรงผลักดันต่อการมีชีวิต สิ่งนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผม ที่มักจะเริ่มทำอะไรตามอารมณ์ ตามความรู้สึก ไร้ซึ่งตรรกะ ไร้ซึ่งเหตุผล ต้องการเพียงแค่ระบายสิ่งที่คิด เพื่อให้ตัวเองได้เข้าใจอะไรบางอย่าง แม้คนอื่นจะไม่เข้าใจมันก็ตาม หรือแม้แต่กระบวนการที่ผมยอมแลกมากับเวลาที่เปรียบดั่งครึ่งหนึ่งชีวิตผม ที่แม้จะได้ผลลัพธ์ที่น้อย และผมพยายามทำมันอย่างมาก มันเหมือนกับนาฬิกาที่แตกร้าวและค่อยๆไหลออกมา จนเหลือเพียงแค่ความผิดหวัง ความเจ็บปวด ความสับสน และความไม่เข้าใจ มันอาจเป็นสิ่งหนึ่งที่ศิลปินที่คิดงานบางอย่างอาจจะต้องพบเจอก็ได้ แล้วผมก็พอจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า ไอ้ความรู้สึกมากมายที่มันอยู่ในหัวและมันไม่สามารถดึงออกมาใช้ได้เนี่ย มันทรมานมากขนาดไหน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการขาดแรงผลักดันที่กระตุ้นอารมณ์และความรู้สึกต่อการมีชีวิตเนี่ย มันทรมานจริงๆ มันทำให้ผมต้องการจะสร้างอะไรที่มากกว่าการสร้างแนวคิดหรือความคิดของผู้คนขึ้นมาเพื่อริเริ่มอะไรบางอย่าง แต่ผมกลับมาอยู่ในจุดที่ ไม่สามารถที่จะถูกสร้างหรือถูกคิดด้วยอะไรบางอย่างได้อีกต่อไป ผมไม่สามารถจะพบเจอทางเหล่านั้นได้เลย ถ้าผมยังเดินตามทางของคนอื่นและคิดว่าผมจะทำมันได้ ผมเฝ้าถามตัวเองอยู่ตลอดซ้ำๆ พอกลับมาทบทวนกับตัวเองก็ยิ่งคิดว่า ตัวเองมันไร้ค่าอะไรได้ขนาดนี้ เราจะไปช่วยเหลือใครสักคนได้จริงๆเหรอด้วยวิธีการของตัวเองเนี่ย เช่นเดียวกับที่ทาโกปี้ที่ได้รู้จักกับเด็กที่ชื่อชิซุกะ ที่ในจุดเริ่มต้นนั้นเขาไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับชิซุกะเลย แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้และก็ยังคงพยายาม เพื่อที่จะสร้างแรงผลักดันในชีวิตต่อตัวเธอ จนมันก่อกำเนิดสิ่งที่เรียกว่า บาปเป็นสิ่งที่ก่อกำเนิดจากตัวของมนุษย์ที่กระทำต่อความปรารถนาที่ไม่อาจค้นพบความสุข ความปรารถนาต่อการหลงผิดและหวังดี จึงทำให้สติปัญญาของมนุษย์ที่ถูกจำกัดอยู่ในกรอบของค่าสังคมและศีลธรรมนั้น ต่างถูกตีตราและขาดซึ่งการตระหนักจากจริยธรรมจนถึงขั้นลงมือ โดยขาดความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะกับเด็กที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ที่วิสัยทัศน์และความคิดนั้นยังไม่เติบโตและเปิดกว้าง ซึ่งกูพอเข้าใจว่ามันเป็นยังไง และการพยายามจะหลุดออกมาจากกรอบที่ถูกโลกนี้บีบบังคับให้ต้องเดินตาม และต้องค้นพบกับบททดสอบมากมายที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไง ในระหว่างการเติบโตนั้นเต็มไปด้วยหัวใจที่บอบช้ำ และบาดแผลที่ฝังรากลึก และขาที่ไม่มีแรงแทบจะก้าวเดิน ต่อจากนี้เราจะไปพูดถึงส่วนลึกต่างๆภายในจิตใจของตัวละครของเรื่องทาโกปี้กันสักหน่อย ความรู้สึกผิดหรือการสำนึกในบาปมันมีอยู่ในตัวมนุษย์จริงหรือเปล่า ความรู้สึกผิดอาจเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดหรือความล้มเหลวหลังจากที่เราได้เลือกและตัดสินใจบางอย่างลงไป และผลลัพธ์มันอาจออกมาเลวร้ายกว่าที่เราคิด ทำให้แต่ละตัวละครต่างได้รับบาปที่ติดตัวมา และเป็นต้นกำเนิดของบางสิ่งบางอย่าง ที่เราอาจจะเห็นทั้งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในมากมาย ทั้งการกลั่นแกล้ง การใช้ความรุนแรง และการเหยียบย่ำทางจิตใจอันบอบช้ำ การขาดความรักและความอบอุ่นจากครอบครัว ที่เรามักจะเห็นและเกิดขึ้นบ่อย การสะท้อนสภาพแวดล้อมของสังคม ที่มาจากอารมณ์และความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวต่อสิ่งรอบข้างที่ไม่เป็นดั่งใจ แต่กลับเลือกแสดงมันออกมาในด้านที่ตรงกันข้าม ในการส่งต่อความรุนแรงให้กับผู้อื่น แทนที่จะส่งมอบความสุขนั้นให้กับผู้อื่น เมื่อการกระทำนั้นถูกจำจนฝังใจ มันก็แปรเปลี่ยนจากภาพของความรู้สึกผิดกลายเป็นความสุขขึ้นมาแทน แต่ความสุขเหล่านั้นมันกลับเป็นความสุขที่ได้จากการเหยียบย่ำความรู้สึกของคนอื่น ทาโกปี้ที่ไม่ต่างอะไรจากเด็กทารกที่เพิ่งหัดเดินที่ยังไม่เข้าใจแม้กระทั่งว่าความรู้สึกผิดในตัวมนุษย์นั้นเป็นยังไง เขาก็ได้ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดลงไป
今度こそ僕が助ける。
แต่มันก็มาพร้อมกับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดจากคำพูดนี้ของชิซุกะ
ありがとう、タコピー。殺してくれて。
และมันก็ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และก่อกำเนิดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ที่เราเรียกกันว่า หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ความหวังได้ก่อกำเนิดขึ้นภายในตัว จากส่วนลึกที่อยู่ภายในจิตใจของคนเรา ช่วยให้ยังคงสามารถก้าวเดินต่อไปได้ โดยที่ไม่ได้เกิดความรู้สึกผิดจากสิ่งที่ถูกกระทำ มันทำให้ชีวิตที่ไม่เคยคิดว่าจะมีทางออกกลับมีความหวังขึ้นมา แต่มันก็มาพร้อมกับการคาดหวังที่เหมือนกับที่อาซึมะก็ได้ถูกความหวังของแม่ที่พยายามคาดหวังต่อตัวของเขากลืนกินลงไป จนทำให้ตัวของเขาเองตกอยู่ภายใต้ความกดดันและความหวาดกลัวต่อความไม่สมบูรณ์ เพราะการที่ตัวเองนั้นไม่สามารถทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบได้ เท่ากับความไร้ค่าในการเป็นมนุษย์ ความหวาดกลัวที่ยิ่งกว่าการไม่มีชีวิต คือการที่มีชีวิตโดยที่ไม่มีทางเลือก อยู่โดยมีชีวิตจากความคาดหวังของคนอื่นมากกว่าที่จะใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวของอาซึมะตกอยู่ภายใต้วังวนที่ไม่อาจสามารถหาทางออกได้ จนเขาหมดหนทางและทำผิดพลาด แต่เพราะความไม่ยอมรับในความผิดพลาดนั้น ก็เลยทำให้เราพยายามหาข้ออ้างและพยายามแก้ไขปัญหาที่เราคนเดียวนั้นไม่สามารถจะทำมันได้ เมื่อหมดหนทางแล้วมนุษย์เราสิ้นหนทางเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ได้แต่โอบกอดความรู้สึกของตัวเอง เอาแต่นั่งครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ภายในหัวของตัวเองมากมายเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มแก้ปัญหาจากตรงไหนก่อน ไม่รู้จะต้องขอความช่วยเหลือจากใคร แม้แต่อาซึมะเองในสายตาของเขาพี่ชายก็เปรียบเสมือนกับตัวตนที่สมบูรณ์แบบ แต่ใครจะหารู้ไม่ว่าตัวของพี่ชายเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แม้แต่รสชาติของแพนเค้กที่แม่ทำออกมาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ รสชาติมันออกจะห่วยแตกซะด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงความรู้สึกบางอย่างที่ตัวของพี่ชายได้บอกเล่าบางสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบให้กับอาซึมะ นั่นก็คือแม่ของเขา ก็ไม่ได้ทำแพนเค้กเก่งมาตั้งแต่เริ่ม เขาก็พยายามที่จะใช้ความสามารถเหล่านั้น เพื่อทำแพนเค้กออกมาให้สมบูรณ์แบบต่อหน้าลูกชาย แต่ก็มักจะลึกๆแล้วก็ยังมีความคาดหวังบางอย่าง ที่ต้องการจะเห็นลูกชายได้กินแพนเค้กที่ตัวเองได้ทำ แต่สุดท้ายก็ต้องโยนมันทิ้งลงถังทุกครั้ง เพราะต้องกลับรู้สึกผิดหวังจากสิ่งที่ถูกตั้งความคาดหวังเอาไว้ จนทำให้ตัวเองไม่อยากจะตั้งความคาดหวังอีกต่อไป ตัวของพี่ชายเองก็ไม่ต่างกัน แม้ว่าตัวเองนั้นจะได้หลุดออกมาและใช้ชีวิตในสังคม แต่ตัวเองก็ยังคงรับรู้ได้ว่า ความคาดหวังที่มีต่อคนอื่นนั้น ก็ยังไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองได้เท่ากับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุด ความล้มเหลวบางอย่างมันอาจจะเป็นทั้งประสบการณ์และหัวใจสำคัญ ที่ทำให้คนเราจะรับรู้ได้ว่าเราจะยอมรับตัวเองที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ได้ยังไง คนเราไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบทุกอย่าง มันมีสิ่งที่เราทำไม่ได้บ้าง ก็แค่พูดออกมาว่าเราทำไม่ได้ แค่นี้ก็มีคนที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราแล้ว ความปรารถนาคือภาพของสิ่งที่เราหวังอยากจะให้มันเกิดขึ้น จากความต้องการและยังคงเป็นความหวังดีที่มีให้ต่อใครสักคนได้ด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าความปรารถนาจะเป็นคำที่ฟังดูดีและดูสวยงาม แต่แท้จริงแล้วความปรารถนาเหล่านั้น ก็อาจเป็นสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวฝังรากลึกไปในจิตใจของใครบางคน ถ้ามันมีมากเกินไป การถูกจำกัดกรอบและอิสระของคนคนนั้นก็อาจจะถูกพังทลายด้วยความปรารถนาดีได้เหมือนกัน ไม่ต่างจากปัญหาของครอบครัวของมารินะ ที่หม่าม้าของเธอนั้นปรารถนาถึงความสุขที่ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้ากัน และตัวเองได้ทำหน้าที่ของแม่ที่เลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดี ได้เห็นรอยยิ้มของครอบครัวที่กินอาหารร่วมโต๊ะกัน แต่สิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงแค่การโรแมนติไซส์ถึงภาพที่เธอปรารถนาถึงความสุขที่ไม่อาจจะเห็นว่าความจริงทุกอย่างได้พังทลายลงไป และมันก็ทำให้ตัวของมารินะได้รับความหวาดกลัวที่ฝังรากเข้าไปในจิตใจจากการกระทำและความปรารถนาดีเหล่านั้นของเธอ ก็ได้ถูกส่งออกมาในรูปแบบของความรุนแรงต่อตัวของชิซุกะ ที่เธอนั้นปรารถนาที่จะเห็นครอบครัวได้กลับมารักกัน แต่สุดท้ายแล้วแก้วที่แตกไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ จิตใจที่แตกสลายก็ราวกับแก้วที่กรีดกรายบนใบหน้า ดวงดาวที่มืดดับสนิท ที่ไม่รู้ว่าทางออกนั้นอยู่ที่ไหน รอยยิ้มในวันวานที่ได้เห็นภาพของความสุขของครอบครัวในตอนนี้มันช่างอยู่ไกลแสนไกล และไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเหลือพวกเธอได้บ้างเลยเหรอ งั้นเรามาเดินทางหาคำตอบสุดท้ายของการย้อนเวลาในครั้งนี้ ว่าความปรารถนาที่ยังคงเก็บซ่อนบางสิ่งที่ถึงแม้ว่ามนุษย์เรานั้นจะถูกทับถมจากความรู้สึกผิด ความคาดหวัง หรือความผิดหวัง เราก็ยังคงสามารถค้นพบเส้นทางของห้วงเวลาที่ทำให้เราสามารถมองอดีต และเรายังคงจดจำบางสิ่ง และสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีคุณค่าต่อตัวเราได้ เพราะมันคือดวงดาวเล็กๆ ที่ส่องสว่าง ภายในจิตใจของเราเสมอมา ว่ากันว่าความสุขของคนเราเปรียบเสมือนดวงดาวที่ส่องแสง คอยมอบความหวัง สร้างรอยยิ้ม แม้จะมีบาดแผลเต็มหลังมากมาย แต่เราก็ยังคงสามารถหัวเราะให้กับชีวิตที่ยังคงมีอยู่ ถึงดวงดาวดวงนั้นจะเป็นดวงดาวดวงเล็กๆ ที่ส่องสว่างไม่เจิดจ้ามากเท่าไหร่ แต่มันก็ยังคงส่องสว่างอยู่ภายในหัวใจของใครสักคน สิ่งนั้นเราถึงเรียกมันว่าความสุข และการได้พบเจอใครบางคนหรือพูดคุย โอบกอดความรัก มอบความสุขและรอยยิ้ม เติมเต็มให้แก่กันและกัน ในโลกที่แม้ว่าจะใจร้ายกับเรามากเท่าไหร่ แต่เราก็ไม่เคยเลือกที่จะยอมแพ้ และยังคงต่อสู้กับมันอยู่เรื่อยๆ ขอเพียงแค่เรากอดตัวเองเอาไว้ กอดคนรอบข้างที่เข้าใจกัน คอยมอบแสงสว่าง เติมเต็มดวงดาวให้แก่กันและกัน มันจะนำพาความโชคดีมาจากการเริ่มต้นที่เราเริ่มพูดคุย ทำความเข้าใจ และส่งต่อความรู้สึกดีๆ ที่มีให้แก่กัน ข้ามผ่านความเจ็บปวดที่มีในอดีต แล้วเติบโตอย่างงดงาม แล้วก็จดจำรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ที่มีทั้งความหมายและคุณค่าต่อตัวเราเองในอดีต ที่ครั้งหนึ่งเคยแฮปปี้